โยมจะได้ฟัง
ลูกจะนิลาดไปตามเรื่องราวคอยฟัง ฟังคำกล่าวฉันนี้จะเล่าไปตามคำกลอน ไม่ใช่เรื่องใหม่ดอกตำนานมีมา ยอมอย่าด่วนเหนื่อยล้าที่พากันนางสลอน จะเล่าเรื่องเมีย ลองผัวปัญญอมผัวลองพรลองแง่ลองงอนลองสวยลองงาม ที่พ่อแม่ลองมาทำไมยังไม่ลองแม่บังก็ผัวมาลำบากอกยังหักจะบันจังดาต้องตานไม่มีปากมีเสียง บางเขานำไปฆ่าเขาพาไปเปิดไปเครื่องเหมือนดังกันกันเรื่องนางปตาจารา ฉันจะเล่าตำนานในนิทานเรื่องนี้พ่อแม่ก็เป็นเศรษฐีไม่ใช่เป็นคนอนาถา เป็นภรรยาสามีได้ดีกันมาจนเกิดธิดาลูกสาวคนเดียว ขนาดนาไม่ลูกรักว่าปตาจาลาเป็นทั้งคนกกคนลาก็น่าฉลาดเช่นเดียว พ่อแม่ก็ชื่นก็ชมไม่หยุดปากเลยเจ้าบนทานไม่ให้เจ้าที่ไหนสักที ลูกจะออกไปไหนพ่อแม่ก็ต้องไปนั่นในสมภูมิสมฐานเป็นลูกมหาเศรษฐี แกห่วงของแกเอาแต่แท้ไม่ให้ไปไหนสักทีพ่อแม่รักอาลีก็เป็นทุกข์สำราญ ให้อยู่ปราสาทชั้นเจ็ด ไม่ให้หมดแมงจอกกินข้าวน้ำนั่นเนาะทั้งแม่พ่อก็คอยขนาน แถมยังมีคนชายเป็นผู้ชายเจียวชาญรับใช้ลูกสาวท่านไม่ให้ทุกข์อนาทร ธรรมเนียมนำอ้อยก็หมดได้โลลอดเป็นไม่มันในจ้างให้ห่าง ให้เฮินนี่เว้นแต่เหตุสังหรณ์ ย้อนต้องเข้าต้องน้ำก็เลยได้รวม รับนอนปีกเม็ดเกลือก้อนได้ชกกินไปด้วยกัน อยู่ต่อมาคนมีมาสู่ขอพ่อกับแม่ ทั้งแม่ก็ดีใจแต่แท้จะเย็นลูกมีรากฐาน รีบตกลงเอาไว้และบอกหมายคืนวันเลิกยามแต่งงานไปอย่างสวยอย่างงาม ส่วนนางปตาจาลา พอได้ยินนางก็ร้องนางร้องอยู่แต่ในห้องละเหมละหาม ว่าแม่ไม่สมควรไปรับปากรับคำคืนให้ทำตามฉันจะผูกคอตาย วันเลิกนัดหมายหรือก็ใกล้เข้ามานี่ฉันจะเอาหน้าไปไหว้ตรงไหน น้ำตาไหลโจกโจกไม่พออก ไม่พอใจได้ชวนคนชายหนีตามกันชอยชอย ออกจากโรงสาวัตถีไปอยู่ป่าเป็นกระท่อมเห็นแล้วแม่มอมน้ำตาก็ล่วงลงมอยมอยว่าเกิดมาพิษชาติใจจะขาดชอยชอยวาสนา ฉันมันน้อยปานนี้เจ้าน้อ จะกินข้าวกินน้ำไม่รู้จะทำมีตรงไหน ไม่เคยมีเหตุมีภัยตอนอยู่กับแม่กับพ่อ นี่ขึ้นก็คลานจะลงหรือก็คลานน้ำตาหล่อน นั่นเลยไหลคลอวาสนาคนนอมันตกต่ำปะนี่นี้ ให้แน่นในอกเติบ มาต้มเพศตัวก็เลยชวนผัวว่ากลับไปบ้านฉันเถอะพี่ ฝ่ายผัวก็บอกว่ารอรอ รอก่อนเธอยอดอาลีถ้าอยู่ได้สักครึ่งปีก่อนพี่จะพาย้อนไป จะกินน้ำกินข้าวเวลาเช้าเวลาค่ำมันนี่นึก อิ่มน้ำไม่รู้จะทำตรงไหนมาอยู่เรือนกับสามีนี่ไงลำบากมากมายนางเลยลองพี่ไล่ให้ผัวตื่นในอารมณ์ เฝ้าแต่อ้อนวอนผัว อยู่แต่พืชแต่พืชแต่ผัวก็ไม่ถือเลยพูดกบผู้ทอม ฐานะเป็นคนใช้กว่าไม่ยายจะไม่ชมพอตาก็เสีย อารมณ์เดี๋ยวขาเราทิ้งไม่รอเมียชวนที่ไร ผัวก็ไม่ร้อนร้อนจนลูกออกมาหนึ่งคนก็ยังไม่ทำตามขอ พอเมียชวนที่ไรก็บอกแต่ว่ารอรอ เมียคิดถึงแม่พ่อแทบจะโดดเข้ากองพอ นะ อยู่ไม่มีที่สุขจนได้ลูกคนที่สองมาอยู่ในท้องก็หายใจถอดใจถอน จึงนำลูกนี่ลบหนีไม่ห่วงสามีแน่นอนนำบุปายาดอนย้อนไปหามารดา แต่พอแจ้ง ออกได้เวลาผัวมางามแม่เนื้อเลนทั้งเมียก็ไม่เห็น ทั้งผัวก็ไม่เห็นก็เดินถามหา เขาบอกเห็นเดินด้อยด้อยแล้วเอาลูกน้อยของแกนั่นแหละไปดาทั้งน้ำหูน้ำตาก็งอตอกวิ่งตาม ทั้งวิ่งทั้งทอมาทันกันที่กลางทางลูกน้อยก็นั่งพอหิวข้าวหิวน้ำพ่อก็สงสารลูกน้ำตาไหลไหลลามเวลาก็ค่ำไม่มีบ้านผูไม่มีบ้านคอน มาเกิดโอ้ก็มาเลยมาเกิดรวมพวนเมียโอดครวนเจ็บท้องจะคลอดลูกคนที่สองก็จนนาโตกนาตน ยิ่งคำมิด ลงมาท้องฟ้าก็มืดมนทั้งลมทั้งฝน ปัญหาปืนหาไฟ เมียก็เลยคลอดลูกนอนคลุกอุตลุดว่าฝนไม่ยศจึงตกน้อยตกใหญ่ เมียเลยไม่เปิดฟอไม่ได้ก่อกันดอกฟืนไฟทั้งผัวก็อุ้มลูกคนใหญ่นั่งคลุมหัวยังยอง เมียคดแข้งคดเข่าเอาศอกเท้าไว้ทั้งคู่ ฝนก็ลงสู้สู้สงสารลูกทั้งสอง เอาลูกอ่อนไว้ในอกของแม่นวลละอองลูกยิ่งแต่ลองฝนก็ยิ่งแต่แรง เมียงอเข่างอศอกอยู่ไม่หยุดไม่เต้า คดแข้ง คดเข่าจนเอวเคล็ดเอวแข็ง จึงบอกผัวว่าพี่ แกก็ไปหาเอาใบไม้มาทำลม การฝนลมผ่อนแรงเอามาซ่อมมาแต่งเอามาเพิ่มมาเติม เมียก็คอยกดเข่า เอาอะไรให้ผัวไปหาใบไม้ลูกร้องพี่ไลหนาวสั่นอยู่เริ่มเริ่ม ผัวเป็นคนซื่อตาหน้าตาซื่อเติมกำเก่ามาเติมไปถูกงูมันกัดตาย เมียก็ทนหมอบเมื่อยผัวทำไมยังไม่มา คอยหาคอยหาทำไมคอยหายคอยหาย จนเวลาลุ่งแจ้งนี่แปลกอกแปลกใจว่าจักก็มัวทำไมแจ้งแล้วก็ยังไม่มา พอแจ้งหูแจ้งตาฝนฟ้าหยุดตกก็ลำโหยลำโหกอุ้มลูกน้อยจะตามหา มาเย็นผัว นอนตายนะอยู่ต่อหน้าต่อตากลางโคกกลางป่าช่างมาพากันทั้งเป็น